สวัสดีครับวันนี้เรามีบะหมี่แล้วก็เกี๊ยวครับผม เกี๊ยวเขาจะเป็นแบบนี้ครับผม ส่วนผสมก็จะมีเนื้อปลาบดโปรตีนเกษตรน้ำมันหมูแป้งสาลีมันแก้ว เครื่องปรุงรสแป้งเครื่องเทศ มีน้ำซุปกุ้งพร้อม ไข่ไก่ด้วย นี่ครับ แล้วก็นี่ครับที่เด็ดหมูกรอบ เดี๋ยวดับซุปกันเลยครับผม มีไข่ด้วยแต่แปลกสักหน่อย ความเป็นสิ้นย่างไงเลยครับผม ผักบะหมี่ผมใส่เป็นพริกหยวกแทน น้ำมันพริกเผา แซ่บมากครับผมจะมีพริกเผากับกระเทียม เกี๊ยวสักก่อนครับผม กินเองนี่สะใจครับผม ถ้าไปกินเองตามร้านบะหมี่นี่ สิ้นหมูแดงก็ได้น้อยๆบางๆครับผม มีเกี๊ยวนี่แห้งได้ก้อนเดียว กลิ่นหอมบะหมี่นี่สุดยอดเลย ยอดมาก ผมตรงนี้ปรุงนิดหน่อยครับผมอันนี้ปรุงข้นก่อน เกี๊ยวแบบต้มยำครับผมมีสะใจ ต้องมีน้ำปลาหอมๆ ไทยคิ้วๆหอมๆ พริกขั่ว ธรรมดาพริกเผาก็เผ็ดมากครับผมบอกเลย พริกเผาแบบนี้สุดๆ หมูกรอบกลายเป็นหมูต้ม แต่ยิ่งอร่อยครับผมจะลองเบิ่งครับ แซ่บมาก สุดยอด กินกับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเขาจะว่ามาผม แซ่บมาก ลองน้ำหยวก แทนผักกวางตุ้งเฉยๆ ครับ เผ็ดดีเผ็ดแบบหอมๆหวานๆ เอาเปรี้ยวนิด อากาศร้อนครับผม มีเกี๊ยวน้ำแดง ต้มยำ เผ็ดปากโปมากนะครับผม เผ็ดน้ำพริกเผา ที่เด็ด รสชาติดีครับผม แซ่บมาก เข้ากันสุดๆขาดหมูกรอบไปบ่แซ่บครับผม น้ำบ่ค่อยมีน้ำ มันบ่ถึงใจครับผม ให้ไปอีก เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแน่ขึ้น มาครับผม เติมมะนาวลงไปอีก เปรี้ยวสะใจแน่นอน แซ่บมาก น้ำแดงตอง คิดหนาๆ สุดยอดครับผม ไปแล้วครับ ร้อนแรงเกินไป เผ็ดมาก ร้อนๆแต่จะร่มดีครับผมอยู่สวน ร่มเย็นๆ สวัสดีครับ